อะไรนะ จูง โอเค จูง จูงไป
จุ่ม
จูง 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 จูงมือ
จะมา
ใช่ครับ จูงมือครับ วันนี้หล่อใช่ไหมแหมวันนี้รักคุณแม่อยากจูงมือ <laughs> กดลิฟต์ My
จะบอก
My little soda pop
จะ บอกจะบอก
You are I can think of
จะ บอกจะบอก
เจ๊จะร้องด้วยเหรอครับ
จะบอก
ชาป๊อป ชาป๊อปให้ soda pop นะ soda pop มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุ่ม
จูงมือจูงมืออ่ะโอไฮโอโกไซมัส ปล่อยมือแม่เลย
は
ありがとうございますเอเดีย
い。はい、行こ
ありがとうございますって
う。行こう行こ
はい、行きましょう
う。なりましたね。
กลาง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 
อ๋อกลางกลางกลางที่กั้นรถไฟใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่คือเป็นไม้กั้นธรรมดานะ
กลาง
กลาง
กลางกลาง
กลางกลางこれはトラボと言うんですよ。
うん、トラボだよ。
ドリちゃん、
うん、トラボ。
トラボだよ。
กลางกลาง
กลาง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 
うん、トラボ。
<laughs> ไปย่างครับบ๊ายบายคุณลุงก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะมาเก็บจำได้ไหมเก็บตรงไหนคะ
เยอะ
โอเค
เยอะเยอะ
เก่งมากไปแล้วไปไปอ๋อไม่ต้องกลัวหนีบมือนะคะ เป็นประตูแบบหนีบมือไม่ได้นะคะนี้หมวกไว้ไหนคะไม่ใช่ <laughs> แกล้งคุณแม่ นี่นี่นี่ของไอเดียนี่นี่ส่วนนี้อ่าใช่ค่ะ